ดวงก็จะไม่ดี
ดวงก็จะไม่ดีเลยขะคุมยาวเลยนี่เรื่องจริง
ขอบคุณคำทำนายค่ะ คุณกะปิปลาร้าขอบคุณนะคะ
เร็วเซ่เจ้าทั้งหลาย
<coughs>
ชื่ออะไรติ๊กแชร์ยัง ติ๊กแชร์ยังยังไม่ได้แชร์ถามลูกเดียวแชร์ก่อน แชร์ก่อนถ้าไม่แชร์ไม่แชร์ถือว่าสละไปโดยอัตโนมัติ
มีใครอยากให้ใจส้มอาจารย์ไหม
ผมขอผู้แชร์นะผมขอแชร์ก่อนนะถ้าไม่มีผู้แชร์ถือสละไปโดยอัตโนมัติทั้งมวล นะเพราะต้องมีผู้แชร์ขึ้นก่อน
แชร์ไปไม่เสียตังค์นะคะ แชร์ไปได้บุญนะคะ
เนี่ยมาแล้วหัวใจส้มเขาให้จานโอแล้วน่ะ เร็วเซ่ เจ้าจะถามอะไรหัวใจส้ม หวานมาแล้วเขาให้หัวใจส้มอาจารย์โอ
มาเชนเขารู้สึกกับเราอย่างไรคะ มาเชนเขารู้สึกกับเราอย่างไรสถานะนะคะ โสดแต่งงานหรือมีแฟนหรือ
เป็นชู้เมียน้อยเมียเก็บเมียแอบเมียซ่อนเจ้า